สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัณฑสู้ชุ่มพเนาะกลับมาพบกับบาวตายชาแนลคือเก่าเนาะพี่นอนะ้องเนาะมืาอนี้กา็ากากอยู่ที่บริเวณหน้างานคือเก่าเนาะมืาอนี้เฮากะหลังจากที่เฮาก่อไปเรียบร้อยแล้วเฮากะโบกเนาะพี่นอนะ้องเนาะสถานที่ที่เฮาก่อไปแล้วมันก็ก่อแล้วเนาะตอนนี้เฮากะโบกได้สองพาร์แล้วเนาะน,นี่ากำลังเริ่มโบกเนาะ ขั้นตอนของการฉาบนะพี่น้องสำหรับหน้า,นา,นางานอันนี้ก็อันนี้นจะเป็นสร้างสร้างสร้างโบกพี่น้องสบายดีสบายดียดได้หน้าไหมเนาะหน้าโบกหายมามาโบกเนาะกำลังขึ้นปูนไหวเน,น,นาะลักษณะการโบกนี่เขาลักษณะาการโบกนี่เาเขาขึ้นปูน จังรอบสช่สองรอบบ่สองกูเหลือสามนะเธอสองรอบสองรอบอิงตามันได้เนาะตอนนี้ครับตอนนี้กำลังขึ้นขึ้นรอบแรกบอตอนนี้ผมกำลังขึ้นรอบที่อีกแต่เพียงเสร็จมาปูนสาบก็คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับปูนสาบกับปูนสอบหนึ่งต่อทรายสองหล่อเนาะพียงเนาะหล่อเท่านั้นแหละเนาะต่อสอบเนาะปูนกับหาก็จะใช้เป็นปูนเขียวแหละเนาะ กำลังปาสามเหลี่ยมอยู่นะ,อ,ะอันนี้ก็จะ,จะเป็นมินิยอมนะเพี่องเนานะเป็นช่อง,องกระจกย่อมถึงว่าเัาได้จับเหลี่ยมใบกว้างๆนะอ่เนาะ นี semaine, the the ่ก well, ็จะเป็นปูนนะปูนผสมโบกนะพี่น้องเป็นเหมืองแต่เล็กน้อยนะงานคือเอาพี่น้องทีมงานกับมันหาหกคนเนาะพี่น่องนะคนนี่ก็บสั่งเสือสั่งไม้ สั่งลานเนาะสั่งวันสั่งมิดพี่น้องสามสี่คนหาคนหกคนเนาะทำง,งานงนั้นก็นจะเป็นอั่นนะสางก่อเนาะทำงานของสังออสตอนนี้นกำลังดึงบล็อกดึงยังขึ้น,นอยู่เนาจะก่อผู้เดียวได้พี่น้องเป็นกบบมีลูกมือคนหนึ่งเหมือนกันสิวานางานคนกะนางานเพิ่นกนะแางงามนเบิดเลยพี่น้องถือว่าเพิ่น ก่อมานี Entonces, adece, ่เนาะเป็นก่อเพือเดียวบดได้เนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นก่อเพือเดียวเป็นก่อโอ้เก่งเติบเนาะพี่น้องคนเดียวแล้วก็ผู้ซอยผู้หนึ่งเนาะเล่นเบิดเลยเนาะเป็นกะไม่เห็นยืนอยู่กับโดนแล้วล่ะเนาะ การกอเป็นการลเรียดดีนะพี่น้องนอะงามนี่ไปกันดึงบอกขึ้นสบายดีโอ้เกตสองคนเนาะออกอผู้เดียวเลยบอเนิโอ้สอองังอติเก่งได้พี่น้องโอ่งเก่ง พี่เพื่นกอผู้ดเดียวเบิดหลังเลยเนะพี่น้องพูดนะแมนเบิด์ตพี่เดียวกอและะ้วก็ผู้สวยเพิ่นผู้หนึ่งเนาะจากเพิ่นกอแล้วก็สิแเมนโบกเนาะพี่น,น้องเนาะก็สิมีโบกแล้วก็เพดานกะโลเนาะ ค้าก็เป็นอีกอ่าหลังคากับไอ้ซางหนึ่งเนาะที่เป็นเห็ดไว้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่าโค้งสร้างอ่าตั้งเสานี่มันของอ่าบ่าวตายเนาะบ่าวตายเป็นคนเห็ดไว้เนาะแล้วก็บ่าวตายก็ได้เข้ามาสืบต่ออ่าเห็ดตัวนี้เนาะเห็ดอ่าหลังน้อยขอเนอะฟิศเนาะพี่น้องเนาะเป็นสีให้ดอ่าหางเหล่าล้างหิ่ก่อนเนาะแล้วก็ต่อล้างใยเนาะ

เพราะเหลี่ยมมันก็น้าเติบเล้อจุพาพาตันอย่างนี้